เหรียญ10บาทโลหะสองสีวาระที่34เหรียญครบ100ปีกรมการขนส่งทางทหารบก กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับซีรีส์เหรียญ10บาทโลหะสองสีนะครับ วันนี้มีอีกหนึ่งเหรียญนั่นก็คือเหรียญครบ100ปีกรมการขนส่งทหารบกนะครับ โดยเหรียญนี้จะเป็นเหรียญในวาระที่34มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26มิลลิเมตร มีน้ำหนัก 8.5 กรัมด้วยกันนะครับ เป็นเหรียญที่ครบวาระนะครับครบรอบวาระวันที่7กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2548 นะครับเป็นการครบ100ปีกรมการขนส่งทหารบกพอดีนะครับวันที่มีการประกาศใช้เหรียญนี้คือวันที่ 28 มกราคม ปีพุทธศักราช 2548 มีจำนวนการผลิตของเหรียญทั้งสิ้น 3 ล้านเหรียญด้วยกัน นะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญชนิดราคาอื่นๆในวาระเดียวกันนะครับในวาระแบบนี้จะไม่มีนะครับทั้งแบบธรรมดาและขัดเงาจะไม่มีละนะครับมีแค่เหรียญนี้เหรียญเดียวเท่านั้น เอาละเรามาดูลวดลายของเหรียญกษาปณ์กันดีกว่านะครับ สำหรับลวดลายของเหรียญครบ100ปีกรมการขนส่งทหารบกด้านหน้าของเหรียญนะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5พินพระพักตร์นะครับไปทางเบื้องขวาทรงฉลองพระองค์เต็มยศขาวทหารบกทรงสายสะพายนพรัตน์ราชวราภรณ์และสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีกิตติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ และมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 พินพระพักตร์นะครับไปทางเบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมพล ทรงสายสะพายและสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ภายในขอบเหรียญนะครับวงขอบเหรียญด้านขวาจะมีข้อความว่ารัชกาลที่ 5 ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ อันนี้คือด้านหน้าของเหรียญ เดี๋ยวจะพลิกกลับไปให้ชมด้านหลังของเหรียญกัน พลิกไปด้านหลังของเหรียญนะครับ กลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของกรมการขนส่งทหารบกและมีวง รอบนะครับเครื่องหมายราชการเป็นรัศมีเปล่งออกโดยรอบนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่าครบ100ปีกรมการขนส่งทหารบกด้านล่างมีข้อความว่า7 กุมภาพันธ์ 2548 ประเทศไทย ด้านขวามีเลขบอกชนิดราคา10 บาทไทยนะครับด้านซ้ายมีข้อความ ว่าบาทนั่นเองนะครับ นี่คือด้านหลังของเหรียญเดี๋ยวจะให้ชมภาพด้านหลังของเหรียญ เอาละเรามารู้จักกรมการขนส่งทหารบกกัน นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเหรียญนี้ครบรอบนะครับวาระวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2548 นะครับซึ่งจะเป็นการครบรอบ 100 ปีกรมการขนส่งทหารบก นะครับกรมการขนส่งทหารบกถือกำเนิดในกองทัพไทยเป็นครั้งแรกในนามกรมพาหนะเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2448 นะครับซึ่งอยู่ในห้วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเริ่มพัฒนากองทัพไทย นะครับให้เป็นไปตามแบบอย่างของประเทศในภาคพื้นยุโรปและได้มีการเปลี่ยนแปลง และวิวัฒนาการเรื่อยมาจนในบางคราวก็ไม่ปรากฏนามของกรมพาหนะอยู่ในทำเนียบการจัดกำลังนะครับบางสมัยก็เป็นเพียงหน่วยงานเล็กๆแฝงอยู่ในกรมกองอื่นๆนะครับประกอบกับการวิวัฒนาการทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ตลอดจนยานพาหนะประเภทต่างๆก็ได้รับการพัฒนาให้ก้าวไปด้วยฉะนั้นหากจะพิจารณากล่าวถึงกรมการขนส่งทหารบกตามยุคตามสมัยตามความเจริญและความเสื่อมแล้วอาจแบ่งเป็น3ยุคด้วยกันนั่นก็คือยุคแรกกำเนิด 2 ยุคจัดตั้งกรมพาหนะทหารบกและ 3 ยุคเปลี่ยนแปลงเป็นกรมการขนส่งทหารบกนั่นเอง เอาล่ะเดี๋ยว พูดกันถึงยุคกำเนิดแล้วกันนะครับ โดยยุคกำเนิดนั้นกำเนิดตั้งแต่เริ่มก่อตั้งกรมพาหนะในปีพุทธศักราช 2448 นะครับตามแจ้งความกรม ยุทธนาธิการลง 7 กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2448 โดยเป็นหน่วยขึ้นตรง ต่อกรมบัญชาการทหารมณฑลกรุงเทพและได้วิวัฒนาการเรื่อยมาจนกระทั่ง ในปีพุทธศักราช 2451 ก็ได้มีการเปลี่ยนเป็นกรมทหารพาหนะรักษาพระองค์ ขึ้นตรงต่อกองพลที่ 1 รักษาพระองค์ในปีพุทธศักราช 2453 ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงบังคับบัญชานะครับกรมทหารพาหนะรักษาพระองค์ใหม่ โดยไปขึ้นการบังคับบัญชาต่อกองทัพที่ 1 และได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมทหารพาหนะกองทัพที่ 1 และเปลี่ยนเป็นกรมทหารพาหนะกองทัพที่ 1 ในภายหลังนั่นเองนะครับ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2456 กรมพาหนะจึงได้กลับขึ้น กับกองพลที่ 1 นะครับตามเดิมในปี พุทธศักราช 2456 ถึง 2458 ได้มีการเปลี่ยนแปลงการบังคับบัญชาใหม่โดยให้กรมทหารพาหนะ ไปขึ้นการบังคับเปลี่ยนแปลงการบังคับบัญชาใหม่โดย โทษที บังคับบัญชากองทัพทหารบกที่ 1 ในปี 2460 ประเทศไทยได้จัดส่ง กองทหารบกรถยนต์นะไปร่วมรบกับกองทัพพันธมิตรณประเทศฝรั่งเศสในสงครามโลกครั้งที่ 1 จนกระทั่งสงครามยุติ จากการปฏิบัติการร่วมรบนะครับกอง ทหารบกรถยนต์ได้สร้างเกียรติประวัติอันงดงามจนกระทั่งรัฐบาลฝรั่งเศสได้มอบตาอันมีนามว่าครัวเดอแกร์นะครับ ประดับธงชัยเฉลิมพลเป็นเกียรติยศหลังจากสงครามโลก ครั้งที่ 1 ได้ยุติลงต่างประเทศได้เร่งปรับปรุงกิจการทหารโดยเฉพาะในด้านการขนส่งให้พัฒนาก้าวหน้าอย่างยั่งยืนโดยอาศัยบทเรียนจากมหาสงครามโลกนะ แต่สำหรับประเทศไทยไม่อยู่ในฐานะจะกระทำได้นะเพราะต้องตกอยู่ในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับในช่วงนั้นจนในที่สุดหน่วยทหารพาหนะได้ถูกยุบ หรือยกเลิกไปนะครับในปีพุทธศักราช 2468 ภารกิจต่างๆของ ทหารพาหนะจึงตกไป รวมอยู่กับทหารสัมภาระโดยสิ้นเชิง นับเป็นการสิ้นอายุขัยของหน่วยงานพาหนะในยุคแรกนั่นเอง ยุคจัดตั้งกรมพาหนะทหารบกนะครับต่อมาในยุคจัดตั้งกรม พาหนะทหารบกหน่วยทหารพาหนะได้หายไปจากวงการทหารของกองทัพบกตั้งแต่ปี 2468 เป็นระยะเวลา 12 ปี กองทัพบกจึงได้ฟื้นฟูและจัดตั้งขึ้นมาใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะในปีพุทธศักราช 2480 โดยจัดตั้งเป็นกรมพาหนะทหารบกขึ้นตรงต่อกรม พลาธิการทหารบกนะเมื่อวันที่ 5 เมษายน ปีพุทธศักราช 2480 ให้มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับรถยนต์และรับผิดชอบในการเก็บรักษาและแจกจ่ายน้ำมันให้แก่หน่วยงานต่างๆทั่วกองทัพบกนะในปีพุทธศักราช 2484 ได้จัดตั้งกองพันทหารพาหนะขึ้นเป็นหน่วยทหารของกรมพาหนะทหารบกหน่วยแรกเพื่อให้เป็น โครงสำหรับขยายกำลังและเป็นลูกมือในการฝึกและศึกษาวิชาการขนส่ง กองพันทหารพาหนะในระยะจัดตั้งใหม่นั้นประกอบด้วยกองร้อยทหารพาหนะรถยนต์2กองร้อยและกองร้อยทหารพาหนะเรือ1กองร้อย ในปี 2488 กรมพาหนะทหารบกได้แยกตัวออกจากกรมพลาธิการทหารบกเป็นหน่วยขึ้นตรงต่อกองทัพบกนะในขณะเดียวกันก็จะมีการจัดตั้ง นะครับก็จะมีการจัดตั้งกองทหารพาหนะของกองทัพและกองพลต่างๆขึ้นด้วยกองพาหนะทหารบกในยุคนั้นนะได้เริ่มมีการปรับปรุงและวิวัฒนาการทั้งในด้านการจัด และในด้านการจัดและยานพาหนะนะ อันเป็นเครื่องมือขนส่งที่สำคัญอย่างยิ่งดังจะเห็นได้ว่ายุคนี้เป็นยุคที่ใช้รถยนต์เป็นหลักซึ่งเป็นการตรงข้ามกับยุคในสมัยแรกๆที่ใช้เกวียนใช้รถม้าใช้สัตว์พาหนะต่างๆนะครับ ส่วนอาวุธนั้นยังคงเป็นปืนเล็กยาวแบบ 66 เป็นอาวุธประจำกายและปืนกลเบาแบบ 83 เป็นอาวุธประจำหน่วยนั่นเองนะครับ ในปี 2491 นะเกี่ยวกับการปรับปรุงด้านการศึกษาได้จัดส่งนายทหารไปศึกษา วิชาขนส่งแขนงต่างๆในต่างประเทศเป็นครั้งแรกนายทหารที่ได้ไปศึกษามาจากต่างประเทศได้กลับมา เป็นกำลังสำคัญในการปรับปรุงบำรุงนะครับกิจการทางด้านทหารพาหนะให้จัดเป็นที่ประจักษ์ชัดอย่างยิ่งขึ้น นะครับในความสำคัญของกิจการขนส่ง มากขึ้นตามลำดับด้วย ยุคเปลี่ยนแปลงเป็นกรมการขนส่งทหารบก ประมาณ 2494 กองทัพบกได้ปรับปรุง การจัดใหม่โดยพิจารณาเห็นว่ารูปแบบการจัดกองทัพบกแต่เดิมนั้นยังไม่เหมาะสมกับกาลสมัยนะครับจึงได้มีการประชุมแก้ไขปรับปรุงตลอดมาจนกระทั่งในปี 2495 ได้ตาพรก.
จัดวางระเบียบราชการกองทัพบกให้กระทรวงกลาโหม นะครับในกระทรวงกลาโหมพ.ศ. 2495 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่ 5 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2495 ในการปรับปรุงครั้งนี้กองทัพบกได้เปลี่ยนชื่อกรมพาหนะทหารบกเป็นกรมการขนส่งทหารบกมีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องการขนส่งทางยุทธวิธีและการขนส่งโดยทั่วไปเป็นหลักซึ่งนับว่าเป็นภารกิจนะหรือภาระอันหนัก ของกรมการขนส่งทหารบกนะครับจึงได้วิวัฒนาการรูปแบบการจัดเรื่อยมานะเพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจนั่นเองนะครับอันนี้กล่าวโดยคร่าวๆจริงๆมีอีกยาวเหยียดนะ พูด คงพูดหลายหลายนาทีเลยนะครับโอเคก็อันนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับกรมการขนส่งทหารบกนั่นเอง